คลิปนี้ครับผมจะไปเอ่อ ขึ้นหินครับไปคันนี้เลยนะ ไป โอ้ต้องช่างก่อน
ครับ
ขึ้นตรงไหนหินข้างล่างบ่
ข้างล่าง
ออกตัวแบบฟรีฟรีล้อหน่อยได้ไหม ฟรีทิ้งเลยอ่ะ
พี่สิ
อืม ไป ว่าดูรถเลย
อืมสีแดง
อู้เขาถอดล้อออกเลยอ่ะ อ่าดู โอ้ รถเมือง ไป
แล้วตำรวจตำรวจก็อยู่นี่หมด
เออ ดูดิ โอ้เราลงไปตักข้างล่างเลยครับนี่
ลงบ่อเลย
โรงโม่นี้อ้อมล้อมไปด้วยป่ายางครับ
สมบูรณ์มาก
อืม โรงโม่อะไรนะ ซับทวีบ่อะไรนะ
ซับ
ฮะซับปรางเหรอ
ซับอะไรเนี่ยนะอยากชื่อก็อืม
อืม
ซับอะไรเนาะ <laughs> อันนี้หน่วยดีเซลครับสำนักหน่วยดีเซล
อันนี้ใคร remap ให้เนี่ยอันนี้ โอ้หนูดีเซลเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้เอาไปเจ้าเงาะไป
เอาไป ปปีนี้ไม่ได้ไปครับแต่ว่า
ไปไหมนี่ สิบแปดนี่ไปไหมนี่
<laughs> ดูก่อนครับ
เออเฮ้ยเดือนนี้เองนี่
ปกติก็รุ่นนี้ก็เข้าไปลงกันอยู่ครับ
เออลงนี่นี่อู้คันนี้สับระเบิด
<laughs> หน่วยดีเซล
อืมโอ้ทางลงบ่อชันๆเลยเว้ย โอ้เมื่อกี้เราอยู่ข้างบนนู่นนะ
ใช่ครับอยู่ข้างบน
โอ้
สูงมาก
โอ้วิวสวยมากเลย
สต็อกเยอะขนาดนี้หมดง่ายเนาะ
โอ้ โอ้ขายทั้งปีทั้งชาติอ่ะ
ครับ
อืม ดูหินนี่อันนี้กองหินนั่นนี่ใช่ไหม
ใช่ครับหิน
นี่นะ
หินคลุกหินพกเอยเป็นเป็นฝุ่น
โอ้ขายยังไงหมดนี่แล้วทำไมเขาไม่เอาไปขายวะนี่ดูอ่ะ เนี่ยดูดิ
อันนี้ที่สต็อกเขา
โอ
สต็อกไว้
้ แล้วเขาโม่ตรงไหนนี่ ไม่เห็นมีตัวโม่เลย
ฝั่งนู้นครับ
นั่นเมื่อกี้อยู่ข้างบนนู้นนะนะ
ใช่ครับ
อู้ ยังลึกเลย
มีเป็นชั้นดินแดงสะใจ
อืม นี่รถเมืองนี่
คือ
เฮ้ย อืม อะไรนี่ดูซานบ่ อะไรบ่
ใช่
อู้ดูยังลึกเลยนู่นนะ อู้ ผิด ผิดทาง
เออพามาผิดทาง
ผิดทางผิดทาง
<laughs> กู้ภัยมาเรียกเอาเลย
อู้ดูข้างล่างนู่นนะ
น้ำใสมาก
โอ้โห ตอนนี้เราหาที่ขึ้นหินไม่ได้ครับตอนนี้ไม่รู้ไปทางไหนครับหลงทาง
มีแต่รถหล่อๆเลย
เออดู หลงทางหลงทางครับ เอาเอาดู หลงทางครับไปทางไหนเนาะดิ
หล่อเนาะ
โอ้คันนี้หรอเนาะ เอฟอาร์
เดิม
หนึ่งเก้าศูนย์ เอา เปลี่ยนเส้นทางครับตอนนี้ อ้าวรถน้ำแข็งมาทำอะไรแถวนี้วะ
เอ็น เอ็ม อาร์ นี่รุ่นรุ่นผมนะครับคันเนี่ยรุ่นนี้
อ๋อนี่เดียวกันเลย
อืม
เออ เอ็น เอ็ม อาร์
ใช่ครับ
เออ N เอ็น
จำ
เอ็ม อาร์ ไปผิดทางครับพี่น้องเปลี่ยนเส้นทางใหม่ครับ อาจจะกองนี้หรือเปล่า ไปนู่นทางนู้นนู่น
ครับ
ไปนู่น ไป มีหลายซอยครับ
ไปผิดก็ชีวิตเปลี่ยนอีก
เออ
มีแต่ บ่อลึกๆเลย ไปก่อนครับ
โอ้นี่ไปใส่มาแล้วใช่ไหมนี่
อันนี้ไม่
อู้นี่ไงพ่วงนี่
อันนี้เป็นลงสต็อกเขาเลยครับ
อู้
โอ้นี่ไงมาทางนี้ก็ได้
คุณอะ จัดหนักจัดเต็มเลยวะ
แบกเลยใช่ป่ะหรือว่าที่นั่นแหละเมื่อกี้
น่าจะใช่อันนี้แล้วนี่
ผมว่าได้กลับไปคืนแน่เลยเนี่ย
อ้าวยังไงยังไง ยังไงยังไงครับ อ่าอันนี้เอา
ว้า
ขึ้นไปอีก โอ้ เอาเอาเอา <laughs> ดู
โอ้ย ถูกแล้วอยู่ตรงนั้นนะเมื่อกี้
อ๋อกองนี้แหละนี่ ที่เราก็จอดถูกแล้ว อ๋อคนละนิดคนละหน่อยครับ คนละตักคนละตัก ไป อ้าว คันนี้จัดหนักจังคันนี้ ไป อืมโอ้กบหลุมบ่ ไป ไป โอ้ก็ใส่เยอะเหมือนกันนะ ก็ประมาณใส่คันละสี่คิวอ่ะ ตักหนึ่งก็ น่าจะสองคิวใช่ไหมตักหนึ่งนี่ ตักละสองคิวอ่ะ ไปได้ยัง ไป มาคันต่อไปครับ มา น่าจะประมาณยี่สิบคันครับตรงนี้ ยี่สิบคันครับ หินใหญ่อีกยี่สิบคันหิน เล็กยี่สิบคัน เป็นสี่สิบคันแต่น่าจะมีเกินครับ ไป มา คันเล็กคันเล็ก นี่เมื่อกี้ก็นั่งมาคันนี้แหละ คันนี้น่าจะตักเดียวก็เต็มแล้ว โอ้จัดอีกครึ่งตักนะนี่ เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบเครื่องสามพันครับ เครื่องน่าจะเครื่อง ดี แม็ก แหละ เอ๊ะสุด รอสุดรอ อ๋อคันต่อไปครับ โรโบคอป บรรยากาศดีครับวันนี้ไม่ร้อน เหลือกี่คันน้อย ดูก่อน ว้าเหลือเยอะเลยครับ นู่นนะ เดี๋ยวเราจะนั่งไปกับคันสุดท้ายแล้วกันนะ โอ้ดู ดูการโรยหินครับ เออ ไป เอายางยางเอาให้หมด ไป มาครับ ดูมุมนี้บ้างครับ ความยาวบุกี้ก็สูสีกระบะครับ งานนี้นำทีมโดยเสี่ยแมนแมคโครซิ่งครับ ทางตชดขอมาครับจัดให้เลยครับ โอ้ย เอาโรยอีกโรยอีกเอาสวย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 บาย อ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนเหลือกี่คันครับ อู้เหลือเยอะเลย ยาว หมดยัง ยังอีก อ๋อนู่น คันนี้คันสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยคันนี้ โอ้ สิบล้อครับคันสุดท้าย โอ้ยังอีกนู่นนะ ยังไม่หมด นู่นนะ โอ้ยาวเหยียดเลย โอ้ โอ้นะ โอ้ ไม่หมดง่ายนี่ ดู คันนี้หรือเปล่าคันสุดท้าย โอ้นี่คันสุดท้ายครับ อ๋อนี่ยังไม่หมดนี่ โอ้ โอ้รถรอครับคันนี้ สวัสดีครับ ฮะ นี่ ร็อกกี้หรือเปล่าคันสุดท้าย อันนี้คันสุดท้ายป่ะ ลูกเป้ อันนี้คันสุดท้ายป่ะ ฮะ อ๋อไปด้วยเด้อ เอาเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม เสียงท่อหวานแหววเลยครับ เจอกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ